ต่อมาก็คือมีการแก้ไขข้อมูล จี พี เอส ของเรือที่อาจารย์ปานเทพได้ได้เรียนไปแล้วล่ะนะมีการแก้ไขเวลาของ จี พี เอส ของเรือนะซึ่งมีการพิสูจน์ไปแล้วล่ะว่าจริงๆจุดที่แก้ไขฮะมันเกิดภาพเช่นนั้นไม่ได้ นะแต่ต้องแก้เพื่ออะไรเพื่อให้มันตรงกับไทม์ไลน์ของเรื่องนะครับ
ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากผลักดันช่องเราด้วยนะครับ ช่องผมเป็นช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์พยานในคดีแตงโมในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวไปฟังที่อาจารย์คมสันนะครับ ได้อธิบายให้กับประชาชนพี่ป้าน้าอาได้ทราบข้อเท็จจริงนะครับ หลังจากที่เราคัดคำพิพากษามานะครับ สิ่งที่เราได้เห็น และเราได้จัดทำเอกสารเพิ่มเติม เพื่อส่งมอบให้กับ ดี ไอ ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ชั้นต้นจบมีอุทธรณ์ฎีกานะครับ ยังไม่จบนะครับ ใครบอกว่าจบ จบได้ยังไง ในเมื่อประชาชนอย่างเรายังไม่หายสิ้นสงสัย ความยุติธรรมมีอยู่จริงนะครับอดใจรอครับ เพราะทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนนะครับ สิ่งที่เราแถลงในวันนี้นะครับ ที่ทุกคนได้ฟังนะครับ ไม่ใช่เป็นการแถลงเฉยๆนะ เป็นการแถลงที่เรายื่นอุทธรณ์จนสำเร็จนะครับ ที่แม่ยื่นเข้าไปเป็นอุทธรณ์นะครับ โดยมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินอาจารย์ปานเทพนำทีมนะครับ และเรานำพยานหลักฐานที่เป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่เราพบนะครับ พบข้อพิรุธการบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือทำลายหลักฐานนะครับ เรากล้าพูดนะครับ เพราะเราเห็นในคำพิพากษาทั้งหมดแล้ว หลาย ๆ อย่างนะครับ และทุกคนลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ที่อาจารย์คมสันได้อธิบายให้ประชาชนได้มีความหวังในครั้งนี้นะครับ ผมย้ำเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่พวกเราทำไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงอย่างเดียว พวกเราทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริง พวกเราทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตครับ มาต่อสู้ด้วยกันครับพี่ป้านาอาประชาชนคนไทยเราคือภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมครับ ทุกการแชร์ทุกครั้งนะครับ เป็นเกราะป้องกันของพวกเรานะครับ จะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึงนะครับ ในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไทย ไม่ใช่ว่าคุณจะมีเงิน มีพวกพ้องมีอำนาจ คุณจะทำอะไรก็ได้ ลูกเขามีพ่อมีแม่นะครับ พี่สาวผมต้องได้รับความยุติธรรมอาจารย์คมสันได้สรุปใน อี พี นี้นะครับ และเดี๋ยวผมจะจัดทำคลิปต่อไปให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ช่องผมจะเปิดหลักฐานที่เป็นหลักฐานความจริงเท่านั้นนะครับ ฝากแชร์ ฝากติดตามนะ ฝากผลักดัน ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
เราก็ข้อพิรุธเนี่ยนะฮะในเรื่องของหลายเรื่องโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทีมพนักงานสอบสวนหรือว่า ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราก็พบ ในจากสำนวนเนี่ยพบว่ามันมีข้อเท็จจริงหลายเรื่องนะฮะที่พนักงานสอบสวนแล้วก็ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเว้นไม่ตรวจสอบพยานหลักฐาน นะครับอย่างที่คุณเอกราชพูดมาอย่างภาพสี่ภาพ ของแตงโมเนี่ยซึ่งมันอยู่ในในข้อมูลที่ดูดมาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ตรวจสอบภาพเหล่านั้นนะครับมีการ มันมีมีในในรายงานนิติเวชเนี่ยพบคราบสีดำในลำคอ นะครับในปากของแตงโมนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีการไปพิสูจน์ว่าไอ้คราบสีดำนั้นคืออะไรและไม่มีและไม่เขียนในรายงานด้วยว่าไอ้คราบสีดำนั้นเป็นคราบที่เกิดจากอะไร
มีในกระเพาะด้วย
และก็มีในกระเพาะด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับแล้วก็จากการที่ดูในในสำนวนคู่กันในของคุณอัจฉริยะเนี่ยนะก็มีการพูดถึงกันเรื่องเหล่านี้อยู่ว่า ถ้าเป็นการตายในรูปแบบหนึ่งที่ที่มีการกดน้ำในน้ำตื้นเนี่ยนะก็จะมีเศษโคลนเศษทรายหรืออะไรเข้าไปอยู่ในลำคอได้แต่ถ้าตกในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยซึ่งมีความลึกมากเนี่ยขาดใจตายก่อนที่จะสูดเอาโคลนเข้าไปได้ นะเพราะไม่มีความลึก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมนะครับอันนี้อันนี้ก็ไม่ปรากฏที่จะเอาเข้าไปสู่ในสำนวนการสอบสวนว่าพิสูจน์ว่าคราบดังกล่าวนั้นมาจากไหนนะครับแล้วก็ ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เราพบเนี่ยเราพบว่า ผู้ต้องหาบางคนมีโทรศัพท์สองเครื่อง บางคนมีโทรศัพท์สามเครื่อง
อืม
นะครับบางคนมีเครื่องเดียว นะครับ ในการขอตรวจเนี่ยนะครับ คนที่มีโทรศัพท์สามเครื่องเนี่ยถูกตรวจแค่เครื่องเดียวอีกสองเครื่องไม่ได้ตรวจ
อืม ไม่ได้ตรวจทั้งหมด
ไม่ได้ตรวจทั้งหมดนะคนที่มีโทรศัพท์สองเครื่อง ไม่ได้ตรวจเลยเพราะว่า
อืม
มีโทรเอาให้ดูแค่เครื่องเดียว และเครื่องนั้นเนี่ยให้ดูแต่ไม่ให้ดูข้อมูล
อืม
นะครับส่วนอีกคนมีโทรศัพท์ ยอมบอก password อย่างที่คุณหมอพูดแล้วก็พบว่า มีการดูดข้อมูลแต่ตอนหลังก็มาขอลบแล้วเจ้าหน้าที่ก็ลบให้
แล้วลบให้ด้วย
ลบให้ด้วย นะลบให้ด้วยอันนี้จะเห็นได้ว่าไอ้พยานหลักฐานตรงเนี้ยที่เราพบจากในสำนวนเนี่ยก็มีประเด็นที่เป็นข้อสงสัยที่เห็นได้ว่ามีการละเว้นไม่ตรวจสอบพยานหลักฐานซึ่งความจริงยังมีอีกเยอะนะไม่ได้มีอันนี้คือตัวอย่างเท่านั้น ต่อมาก็คือมีการแก้ไขข้อมูล จี พี เอส ของเรือที่อาจารย์บันเทพได้ได้เรียนไปแล้วล่ะนะมีการแก้ไขเวลาของ จี พี เอส ของเรือนะซึ่งมีการพิสูจน์ไปแล้วล่ะว่าจริงๆจุดที่แก้ไขนะมันเกิดภาพเช่นนั้นไม่ได้ นะแต่ต้องแก้เพื่ออะไรเพื่อให้มันตรงกับไทม์ไลน์ของเรื่องนะครับต่อมาก็คือเรื่องการจำลองเหตุการณ์การตกเรือของแตงโมทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นการจัดที่ไม่ตรงกับสภาพของความเป็นจริงอันนี้คุณหมอก็ได้ได้ได้แสดงให้ดูแล้ว นะฮะคือในความเป็นจริงเนี่ยคนเราจะถ้าแตงโมถูกถูกใบพัดเรือจริงเนี่ยโอ้คงหมุนติ้วอยู่ใต้ท้องน้ำอ่ะก็โดนรอบขาเลย
อ๋อ
ตัวคงหมุนอยู่ใต้นะแล้วแล้วคนเราในเมื่อเรือวิ่งแปดน็อตอ่ะหนึ่งวินาทีเนี่ยเรือแล่นห่างจากจุดนั้นไปแล้วสี่เมตร นะฮะคุณก็หมายความว่าร่างคุณแตงโมเนี่ยจะต้องไหลทวนน้ำเข้าไปแล้วหมุนอยู่ใต้ท้องเรือเป็นเวลาพอสมควร นะถึงจะเกิดบาดแผลรอบตัวได้ในขณะนั้นที่ที่ขา นะครับแล้วก็เราก็ตรวจพบเรื่องข้อมูลการให้ข้อมูลทางนิติเวชนะฮะของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นคุณหญิงหมอพันทิพย์เนี่ย ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจตั้งแต่ชั้นคำให้การของพนักงานสอบสวนแล้วก็ไปเบิกความในชั้นศาลด้วย นะฮะเบิกความว่าไม่เชื่อว่าแผลนั้นจะเป็นแผลที่ตกจากท้ายเรือ ถ้าจะมีแผลแบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องเป็นแบบแผลที่ตกจากหัวเรือ ไม่ใช่ท้ายเรือนะฮะเพราะตกท้ายเรือจะเกิดแผลไม่ได้ซึ่งคุณหมอก็ให้การพร้อมเอกสารประกอบหลายตัว นะครับให้ดูถึงภาพบาดแผลของพยูนที่โดนใบพัดเรือให้เห็น นะครับคุณหมอก็อธิบายด้วยนะว่าใบพัดเรือมีสองประเภทอย่างที่คุณหมอพูดนะเรือโคบอลที่เป็นเรือลำของกลางเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นเรือใบพัดเดี่ยว นะครับเรือของดีเจภูมิเป็นใบพัดคู่
อืม
นะครับ แล้วใบพัดคู่เนี่ยใบพัดสองอันจะหมุนหมุนสวนทางกัน
อืม
นะครับซึ่งคุณหมอก็ได้ให้การอยู่ในสำนวนเรียบร้อยให้การในชั้นศาล ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่บาดแผลของใบเดียว ไม่ใช่ใบเดียวแต่คุณหมอก็ไม่ได้ให้การนะว่าเป็นแบบแผนใบคู่
อืม
ถ้าเป็นแบบแผนใบคู่ก็ยิ่งชัดว่าไม่ใช่เรือลำนั้นที่ตก นะครับ ต่อมาก็คือเอ่อที่สำคัญก็คือในใบพัดเรือเนี่ย นะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะครับได้ไปเก็บ ดี เอ็น เอ ที่ใบพัดเรือ นะครับได้ไปเก็บ ดี เอ็น เอ ที่ใบพัดเรือแล้วไม่พบ ดี เอ็น เอ ของแตงโมที่ใบพัดเรือไม่พบ ดี เอ็น เอ ในท่อน้ำทิ้งในบริเวณท่อทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ไม่พบเลยเลย
อืม
นะครับ แล้วก็มีการให้การในชั้นศาลเนี่ย สลับไปสลับมาสับสนใครใครฟังถ้าใครได้ไปอ่านก็จะพบว่ามันมีความสับสนอยู่ว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยถึงแม้เรือจะวิ่งก็ยังติดอยู่ที่ใบพัดเรือได้ในการให้การครั้งแรก พอถูกซักค้านบอกเวลามีกระแสน้ำ นะฮะเร็วก็อาจจะทำให้ ดี เอ็น เอ หลุดได้คือให้การกลับไปกลับมาแต่เอาละข้อสรุปก็คือ จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ไม่มี ดี เอ็น เอ ของแตงโมที่ใบพัดเรือ
ไม่ได้ติดเลย
ไม่มีเลย
ครับ
นะแล้วก็ตำรวจเองเนี่ยนะครับ ตั้งข้อสงสัยกับการให้การของบุคคลทั้งหมด นะว่ามีการเตรียมกัน นะครับว่ามีการเตรียมกันแต่โฟกัสไปที่การเตรียมกันเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์
อืม
นะว่าดื่มแอลกอฮอล์จำนวนไม่เยอะ นะเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อตั้งประเด็นข้อสงสัยได้ว่าดื่มแอลกอฮอล์จำนวนไม่เยอะทำไมไม่ตั้งข้อสงสัยว่ามีการเตรียมเรื่องการตกน้ำ
อืม
นะทำไมไม่สงสัยเรื่องนั้นกับโฟกัสเรื่องเดียวทั้งที่ทุกคนเตรียมพูดเหมือนกันหมดทุกคนในประเด็นอย่างเดียวกัน นะครับเมื่อไม่พบ ดี เอ็น เอ ที่ใบพัดเรือเนี่ย นะครับแล้วก็มีข้อสงสัยว่าเตรียมทำไมพนักงานสอบสวนกลับสรุปว่าโดนใบพัดเรือ อันนี้เป็นประเด็นที่มันขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะที่เราพบอยู่ในสำนวนการสอบสวน นะแล้วก็มีการบิดเบือนทางนิติเวชทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างที่คุณหมอกับคุณเอกราชได้ชี้แจงไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะ ประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือไอ้เรื่องการไม่สำเนาไฟล์กล้อง จะพบว่าในภาพที่อยู่ในสำนวนเนี่ยมันมีกล้อง วงจรปิดหลายตัว นะครับ พนักงานสอบสวนเนี่ยเลือกที่จะใช้โทรศัพท์ถือถ่ายภาพจากกล้องมอนิเตอร์ จากจอมอนิเตอร์อีกชั้นหนึ่งโดยไม่ขอไฟล์มีการขอไฟล์เฉพาะบางเรื่อง ก็แสดงว่ามาตรฐานในเรื่องของเก็บภาพเนี่ย มาตรฐานมันผิดเพี้ยนไปแล้ว แต่มาตรฐานที่ถูกต้องก็คือว่าจะต้องเก็บจากไฟล์ที่แท้จริง ต้นฉบับไม่ใช่เอาถ่ายภาพแล้วก็เอาไฟล์ถ่ายภาพนั้นมาใช้ในสำนวนในเรื่องไปประกอบกันส่งเสนอศาลด้วยอันนี้แสดงถึงความผิดปกติปกติอย่างนั้นในในเรื่องของการเก็บไฟล์ตรงนี้ว่ามันมีประเด็นอะไรที่ไม่ต้องการให้เห็นความละเอียดของภาพหรือเปล่า ถึงได้ใช้วิธีการแบบนี้ นะ แล้วก็อันหนึ่งก็คือ มีคนขึ้นเรือของกลางเยอะแยะไปหมดเลย นะปล่อยให้ขึ้น ก่อนที่จะไปพิสูจน์ไม่เก็บ ดี เอ็น เอ ไม่ตรวจรองเท้าไม่เก็บอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้คนขึ้นไปในเรือเต็มเลยฮะซึ่งมันจะทำให้ตัวพยานหลักฐานนั้นปนเปื้อน แยกแยะไม่ได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้ใด นะดังนั้นในตัวที่เราพบเนี่ยเราก็พบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในกระบวนการยุติธรรม เพราะว่าในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาเนี่ยกำหนดไว้ตามหลักการว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อให้ได้ความจริงในคดี นะครับและกรณีที่มีความจำเป็นเกี่ยวกับพยานหลักฐานเนี่ยนะครับวัตถุพยานทั้งหลายถ้า ได้รับความยินยอมจากจากผู้ต้องหาหรือเจ้าของเจ้าของวัตถุนั้น นะครับก็สามารถที่จะไปดำเนินการตรวจสอบได้แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยโดยหลักการก็ต้องออกหมายค้น นะครับตามกระบวนตามกระบวนการของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ตั้งข้อสงสัยได้ว่ามีการละเลยต่อหน้าที่ตรงนี้ นะครับแล้วเมื่อเราไปดูเรื่องของพนักงานอัยการ นะครับเมื่อมีการส่งเรื่องมาพนักงานอัยการก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าจริงๆนั้นพยานหลักฐานมีข้อพิรุธ นะอย่างเห็นได้ชัดจากสำนวนอันนี้ตรวจสำนวนธรรมดาก็จะเห็นมันต้องไปใช้ความสามารถพิเศษนะครับ พนักงานอัยการก็ไม่ได้ไปตรวจไม่ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการสอบเพิ่ม นะซึ่งหลักการเนี่ย ก็มีประเด็นปัญหาที่เป็นข้อกฎหมายที่อาจจะเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของวิธีพิจารณาความอาญาและประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีซึ่งกำหนดเรื่องการแสวงหาพยานหลักฐานไว้ นะครับ นะอันนี้ก็คือในวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราเอ่อ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดเก้าสิบสองแล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะฮะพวกนี้คือหลักการในการแสวงหาพยานหลักฐานซึ่งเราก็พบว่ามีการละเลยที่จะปฏิบัติตามวิทยาในตรงนี้ นะครับ กฎหมายอัยการก็เช่นเดียวกันนะฮะอยู่ในมาตราสิบสี่นะครับมาตราหนึ่งสี่สามที่เป็นอำนาจของพนักงานอัยการตามวิทยานะครับแล้วก็มาตรายี่สิบเอ็ดในเรื่องการรักษาความเที่ยงธรรมบริสุทธิ์เที่ยงธรรมนะครับ ประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีหลายเรื่องเลยฮะ นะตามที่เห็นในภาพนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการแสวงหาพยานหลักฐานที่ต้องให้ได้ข้อมูลที่แท้จริง นะครับอันนี้ก็เป็นคือข้อมูลที่เกี่ยวกับการ ที่เขาไม่ได้ตรวจ นะให้ถูกต้องตามหลักการของกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาแล้วก็ ระเบียบการทำงานของตำรวจที่เกี่ยวกับคดีในเรื่องนี้ซึ่ง มีประเด็นว่าทำต่ำกว่ามาตรฐานที่ที่ควรจะต้องทำนะฮะซึ่ง ถ้าดูแล้วเนี่ยประมวลระเบียบการตำรวจคดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างบังคับในเชิงการปฏิบัติงานในรายละเอียดของเจ้าหน้าที่แต่ก็พบว่าไม่ได้พบ ปฏิบัติในเรื่องเหล่านี้ตามกฎหมายนะฮะ ทีนี้พอพอเราดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราพบอะไร เราพบว่า มันก็อาจจะมีการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่เกิดขึ้นในหลายๆเรื่อง นะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานเกี่ยวกับการปกครองตามมาตราหนึ่งเจ็ดอันนี้แน่ๆสำหรับบุคคลที่ไม่ใช่พนักงานสอบสวนไม่ใช่พนักงานอัยการไม่ใช่ตุลาการไม่ใช่ผู้ว่าคดีก็คือบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับนิติเวชที่กระทำการละเว้นในการที่แสวงหาข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานที่มีที่ปรากฏในสำนวนแต่ไม่ได้ดำเนินการอย่างที่คุณหมอบุญกล้าได้ชี้แจงไปแล้ว นะครับส่วนกรณีของพนักงานสอบสวนผู้ว่าคดีพนักงานอัยการหรือตุลาการจะเป็นความผิดตามมาตราสองร้อยเป็นความผิดของเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะซึ่งโทษจะสูงกว่ากรณีปกติ นอกจากนี้ในบรรดาคนที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีเนี่ยฮะ เราก็มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่าของประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ ทำลายพยานหลักฐาน การช่วยผู้กระทำความผิดทำหลักฐานเท็จแสดงหลักฐานเท็จต่อศาล นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็คงต้องนำประเด็นเหล่านี้ เสนอให้ DSI ดำเนินการตรวจสอบว่าพฤติการของการกระทำที่เราได้ตรวจพบเนี่ย นะเข้าลักษณะการกระทำความผิดดังกล่าวหรือเปล่า นะเข้าลักษณะการกระทำความผิดดังกล่าวเนี่ยก็ จะขอให้ DSI เนี่ยได้ดำเนินการสอบสวนในประเด็นที่เราได้อาจจะนำเสนอขึ้นไปนะฮะในวันพฤหัสนี้นะฮะที่ DSI ครับครับก็อันนี้เป็นในแง่ของการตรวจพบทางกฎหมายนะครับ แล้วก็จะดำเนินการเรื่อง นี้ในทางกฎหมายอย่างไรครับครับขอบคุณครับ